ตอนนี้ EV เรานะครับ มันตัดอยู่ ตอนนี้ผมจะตัดสลับไฟนะครับ สมมุติว่าเราจะตัดไฟ AC in นะครับ ทีเนี้ยมันจะสลับโหมดเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัดไฟ AC in นะครับ ไฟ AC in จะดับ โอเค 3 2 เนี่ย AC in ดับแล้ว แล้วก็จะสลับโหมดเป็นอินเวอร์เตอร์ครับ สลับเรียบร้อย เพราะตอนนี้กระแสน้อย ตอนนี้คือใช้แบต 100%นะครับ ทีนี้รอให้เจ้าตัวนี้มันต่อ <coughs> ตอนนี้ไม่ได้ใช้ AC ไม่มี AC เข้ามาแล้วนะครับ ตัดแล้ว ใช้แบต 100% นะครับ <coughs> นี่ทีเนี้ยตัวนี้จะตกไปที่ประมาณ 3.0 เขาจะต่อ ทีนี้ให้ดู status เขาจะ on มอเตอร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยถึงจะ on เจ้าตัวคลัชนะครับสำหรับระบบนี้ นี่ตอนนี้คือตัด AC แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมให้ใช้ AC ให้มันถึงระบบให้มันทำได้จุดก่อน ทีนี้เสมือนว่าเราถอดปลั๊กไปวิ่งใช้งานจริงละ ก็จะมีแต่ AC out แบต AC in ไม่มีนะครับ ตอนนี้กระแสที่ใช้อยู่คือ 230 1 แอมป์นะครับ 1 แอมป์ระบบเลี้ยงแค่ 1 แอมป์นะครับ กินไฟ DC อยู่ที่ 5.7 แอมป์นะครับ เนี่ย 1.3 ประมาณเนี้ย กินแบตอยู่ที่ 5.7 นะครับ ทีนี้ตอนมันต่อนะครับ กระบวนการต่อของเขา เปิดประตูให้ดูครับ <coughs> ดูตัว controller ตัวนี้ไว้นะครับ สองตัวนี้กับความสามารถทำแล้วครับ Start AC 3 -3 องศา อันนี้คืออินเวอร์เตอร์ล้วนๆแล้วนะครับ Start Clutch ทำงาน ทีนี้เรามาดูกัน ตอนเนี้ย 9 แอมป์จากข้างในนะครับ ตู้อันนี้ on ทั้งหมดแล้ว ระบบ on จริง อันนี้มันจะไม่ตกนะครับ จากอินเวอร์เตอร์ 10 แอมป์ใช้กระแสฝั่ง DC 41 แอมป์นะครับนี่อันนี้ใช้อินเวอร์เตอร์ล้วนๆแล้วครับเสมือนวิ่งไปละ และอุณหภูมิก็จะเริ่มตกเรื่อยๆโปรเจกต์นี้ครับ รถ EV ห้องเย็นนะครับ เกือบ 100%แล้ว ประมาณนี้ เดี๋ยวเราผมจะ pause รอให้ตอนเขาทำงานต่อนะครับแป๊บหนึ่งเพราะกว่าจะลงไปที่-2.5 มันใช้เวลาประมาณไอ้-5ใช้เวลาประมาณ4 นาทีครับ อ่ะใกล้ถึง set point แล้วครับนี่เรามาดูดีกว่าว่ากระแส DC กินเท่าไหร่ 39 แอมป์เพราะว่าใกล้ถึง set point มันจะน้อยลงเรื่อยๆเหลือ 9 แอมป์แล้วครับ ตอนนี้ แล้วก็ on ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวดูความสัมพันธ์ตอนที่มันจะตัดนะครับ 4.9 แล้วผมถอยให้ดูปึ๊บ สี่ สาม ดูไฟเขียว controller นะครับ ตัดคลัตช์แล้ว ตัดมอเตอร์ 5 วิ ฟึบ โอเค ตัดมอเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ อย่างนิ่มนวล นะครับ นี่เรามาดูนี่ตัดหมดแล้ว ทีนี้มาดูกระแสที่มันใช้ 1.2 แต่ข้างในนะครับ ทีนี้ตัวนี้ นี่คือใช้อินเวอร์เตอร์ล้วนๆนะครับ ไม่มี AC in เห็นไหมครับ 231นะ1.4 ประมาณนี้กระแสเลี้ยงระบบทั้งหมดนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นกระแสประมาณ 5.9 แอมป์นี่ standby แบตยังไม่ลดสักขีดเลยครับ โอเค ทีนี้ผมจะ ปล่อยระบบกลับนะครับ ก็คือ AC in เข้าไปนะครับคอยดูนะ ความเปลี่ยนแปลง ชึบเนี่ยครับ จาก 230 มันจะเปลี่ยนระบบปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่คือไฟบ้านละ จะไม่นิ่งละ จะมี AC in ทั้งหมดครบระบบนะครับ กระแสก็เหมือนเดิมกินอยู่ประมาณ 143 แต่ตัวเนี้ย จะสลับโหมดไปชาร์จเห็นไหมครับ มันจะชาร์จไปที่ประมาณ 16 แอมป์ เนี่ยไปชาร์จดูจากนี้ก็ได้ครับ ชาร์จแบต แล้วก็ใช้ AC bypass นี่คือระบบของเรานะครับ เนี่ยวิ่งได้ต่อเนื่องได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้น่าจะประมาณนี้ ใช้ได้ทั้งเสียบชาร์จ แล้วก็ใช้งานแล้วก็วิ่งออกไปได้เลยนะครับ ด้วยแบตนะครับ โอเค และสามารถชาร์จโซลาร์เซลล์ได้ด้วยนะครับ หรือ charger อื่นๆ ผ่านช่องทางนี้ได้ด้วย สำหรับ EV Charger เวอร์ชัน1ประมาณนี้ครับ